สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ห้าพัน คนตากแดดเข้าคิว ‘เราชนะ คนแก่เป็นลมระนาว เหมารถข้ามจังหวัดมารอแต่เช้ามืด เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ หลังจากรัฐบาลเปิดโครงการ ‘เราชนะ และเปิดให้กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน สามารถลงทะเบียนได้ที่ธนาคารกรุงไทย ตามสาขาต่างๆ เนื่องจากเป็นกลุ่มไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ต และแอปพลิเคชันเป๋าตัง ล่าสุดที่จุดบริการพิเศษโดมอเนกประสงค์ ศาลากลางจังหวัดยโสธร มีประชาชนในอำเภอเมืองยโสธรกว่า ห้าพัน ราย มาต่อคิวตั้งแต่เช้า ท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนอบอ้าว เพื่อมาลงทะเบียน ‘เราชนะเป็นวันแรกสำหรับกลุ่มประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ส่วนมากพบเป็นผู้สูงอายุมาต่อคิวลงทะเบียน นอกจากนี้ยังมีผู้สูงอายุหลายรายที่หน้ามืดเป็นลม เนื่องจากต่อคิวกลางแดดเป็นเวลานาน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่รีบประสานนำเต็นท์มากางให้ประชาชนเพื่อหลบแดด นายวีรพลอายุ เจ็ดสิบสอง ปี ชาวบ้านสำราญ ตำบลสำราญ อำเภอเมืองยโสธรกล่าวว่า โครงการ ‘เราชนะมองว่าดีมาก เพราะช่วยเหลือประชาชนช่วงโควิด แต่สิ่งที่ยุ่งยากและเพิ่มภาระสำหรับประชาชนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน อีกทั้งยังอยากได้เป็นเงินสดมากกว่า เพราะจะได้นำไปใช้จ่ายในครัวเรือน นางคำบุโพธารามอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี ชาวบ้านนาชุม ตำบลแสนสุข อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด เผยว่าตนเดินทางมาจากบ้าน โดยเหมารถยนต์มาในราคา สามร้อย บาท เพื่อมาติดต่อรับเงินช่วยเหลือโครงการ ‘เราชนะ ปกติลูกของตนจะส่งเงินให้เดือนละ สองพัน แต่ช่วงระบาดของโควิด ลูกก็ไม่ได้ส่งเงินมาให้ และตนก็ไม่ได้รับบัตรคนจน มีภาระที่ต้องเลี้ยงดูหลาน จึงตัดสินใจเหมารถมาลงทะเบียนโครงการดังกล่าว ตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยง จึงได้เข้ายื่นหลักฐาน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ